อีกประเด็นเทียบเคียงกรณีของคุณแตงโมนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเรื่องของใบอนุญาตขับเรือคนที่ขับเรือได้เฮ้ยมีการตรวจสอบใบอนุญาตต่างๆเนี่ยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคุณอธิรัฐ รัตนเศรษฐ์ลงพื้นที่ที่ท่าเรือสาทรนะครับก็สั่งการให้กรมเจ้าท่าเข้มงวดเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะประเด็นเรื่องของคนขับเรือที่จะต้องมีใบขับขี่เรืออย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมไปถึงการใช้ใบขับขี่เรือหรือการที่ใบอนุญาตผู้ขับขี่เนี่ยจะต้องตรงกับประเภทของเรือในขนาดที่กำหนด ในใบอนุญาตนะครับแล้วถ้าใช้ใบอนุญาตผิดประเภทอันนี้จะมีโทษตามกฎหมายด้วยนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลของกรมเจ้าท่าระบุว่าการที่คนที่ไม่มีใบอนุญาตขับเรือแต่ทำการขับเรือซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีโทษทั้งจำแล้วก็ปรับก็คือ 10,000 โทษจำคุกนะฮะก็คือ6 เดือนครับ
ค่ะก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปนะคะที่ว่าขับรถก็ต้องมีรถประเภทต่างๆใช่ไหมคะรถยนต์บุคคลธรรมดาหรือว่าจะเป็นรถบรรทุก
ฮะ
ใบขับขี่มันก็จะต่างกันนะคะ
ฮะ